ที่สุดต้องชุดนี้เลยครับ ไปแม่สายครับ ตัวนี้เป็นมิกเซอร์ของ Soundcraft FX 16 นะครับ เอฟเฟกต์ในตัว 16 ไมค์โมโนเต็ม สุดยอดคุณภาพนะครับ แล้วก็ความสวยงามนั้นที่สุดเลย สไลด์ใหม่ๆ ทุกช่องครับ จับคู่กับ EQ Klark-Teknik นะครับ DN360 ตัวนี้ บอกคำเดียวว่าคนที่ซื้อเซตนี้เขาตาถึงจริงๆ นะครับ และรู้จริงว่าเสียงนี้ไม่ธรรมดาครับ พร้อมใช้งานและรับประกันให้คุณอีก 3 เดือนเต็ม ของแท้ไฟ 220 โวลต์พร้อมใช้แล้วนะครับ ทำการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก่อนจัดส่งนะครับ นี่เลยสุดยอดมากๆ นะครับ Soundcraft England นะครับ อังกฤษแม่ยังจับคู่กับ Klark-Teknik England อังกฤษ สายพันธุ์อังกฤษเมื่อเจอกันเสียงจะเป็นอย่างไรครับ ต้องไปฟังแบบนี้เลยครับ เสียงดีสุดๆ น่ะ
เข้ามาใกล้ๆ ฉันหน่อย ใกล้หน่อยได้ไหม เอากายเบียดแขน เอาแขนโอบไหล่ เหมือนเคยทำไว้ ทุกทีที่มีเราสอง ใกล้มาให้มองหน้าก่อน ก่อนจะหมดสิทธิ์มอง มองกันวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ต้อง วันนี้ฉันเป็นเจ้าของ พรุ่งนี้จะมีคนแทน พรุ่งนี้เธอต้องแต่งงาน ฉันเลยทิ้งการ หมดสิทธิ์เป็นแฟน เดือนต่ำฉันเคยซุกอ้อมอก พอเดือนตกฉันเคยหมกอ้อมแขน พรุ่งนี้จะมีคนแทน ขอซุกอ้อมแขน สุดท้ายสักคืน ขอซุกอ้อมแขน สุดท้า สักคืน
นะครับ ใครสนใจเครื่องเสียงดีๆ เสียงดีๆ มีคุณภาพ ต้องหนึ่งซาวด์โปรนครปฐมนะครับ 0823292891 บอกคำเดียวว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วคุณฟังแล้วคุณจะติดใจมากๆ นี่ขนาดฟังจากโทรศัพท์ยังได้ขนาดนี้นะครับ ของจริงเสียงดีมากๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้เราด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะแพ็คส่งแล้วครับ เชียงรายแม่สายครับ ฟังแล้วเพลินแล้วตอนนี้
พอเดือนตกฉันเคยหมกอ้อมแขน พรุ่งนี้จะมีคนแทนขอ